もしもし
ฮัลโหล ฮัลโหล
もしも
ฮัลโหล
し、そこのお二方、
สองคนที่อยู่ตรงนั้น
聞こえてますよね。
ได้ยินกันไหม
実はあなたたちに
คือว่าผมได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษมาให้พวกคุณด้วยนะครับ
とっても素敵なプレゼントを用意したんですよ。ほら、
เอาล่ะ
そろそろ目を開けてください。
ลืมตาได้แล้วครับ
え？
เออ
どこだここ。
ที่ไหนวะเนี่ย
誰かに呼ばれた気がしたけんど、でもなんでオラ
รู้สึกเหมือนใครเรียกนะ แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
こんなとこにいるんだ？
カカロット？
คาคารอต
あれ？
เอ้า
ベジータ。
เบจิต้า
もしかしておめえなんかオラ呼んだの？
หรือว่านายเป็นคนเรียกฉันมันอ่ะ
誰が貴様など呼ぶものか。
ใครจะไปเรียกคนอย่างแกวะ
貴様と同じく俺も誰かに呼び出されたんだ。
ฉันเองก็ถูกใครบางคนเรียกมาเหมือนกันนั่นแหละ
なんだ。そじゃ一体誰が？
ใครกันอ่ะ
<laughs>
ผมเองครับ
私ですよ。
คุณโกคู
孫悟空さん、
คุณเบจิต้า
ベジータさん。
え？誰だおめえ。
นายเป็นใครอ่ะ
私の名前はウィス。
ผมชื่อว่าวิส เรียกว่าคุณวิสก็ได้นะ
ウィスさんとでも呼んでください。
ああ、ウィスさんだな。
คุณวิสสินะ
わかった。
เข้าใจละ
バカめ、
เจ้าบ้า
そんなこと今はどうでもいいだろう。
ตอนนี้เรื่องนั้นน่ะ จะเป็นไงก็ช่าง
貴様、
ทำไมแกถึงเรียกเรามาที่นี่
なぜ俺たちをこんな場所に呼び出した。
แล้วทำไมถึงรู้จักชื่อพวกเราด้วยอ่ะ
なぜ俺たちの名前を知っている。貴様のような奴とは
พวกเราไม่เคยพบหน้าคนอย่างแก
一度も会ったことないはずだぞ。
แม้แต่ครั้งเดียว
<laughs> その通りです。
ถูกต้องแล้วครับ เป็นอย่างที่คุณเบจิต้าพูด
ベジータさんの言う通り、こうして私たちが顔を合わせるのは初めてです。ですが、
พวกเราพบหน้ากันครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่เรื่องนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ
そんなことはどうでもいいのですよ。
どうでもいいだと。
เป็นยังไงก็ช่างงั้นเหรอ
大切なのは、あなた方二人がかなりの強さを持っているということ。
สิ่งสำคัญก็คือ การที่คุณสองคนมีพลังที่มากเอาเรื่องอยู่นะ
そして、もっと強くなりたいと思っていること。念のため確認しますが、
แล้วก็คิดที่อยากจะเก่งขึ้นอีก ขอถามให้แน่ใจอีกครั้งนะครับ
お二人とも
คุณสองคนชอบการ
強くなることが
ที่ตัวเองเก่งขึ้นมากๆเลยใช่ไหมล่ะ
とっても大好きですよね。
サイヤ人が強さを求めるのは当然のこと。
การที่ชาวไซย่าต้องการที่จะเก่งขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
オラたちもっともっと強くなって、
พวกเราอยากจะเก่งขึ้นอีกมากๆและไปลองสู้กับนักรบหลายรูปแบบน่ะ
いろんなやつと戦ってみてえと思ってる。
うんうん。それでは、
ถ้างั้น
あなたたちが強くなるの
ให้ผมช่วยพวกคุณในการเพิ่มความเก่งเถอะนะครับ
を私が手伝ってあげましょう。
手伝ってって、
ช่วยเหรอ หมายความว่าจะเป็นคู่ฝึกวิชาให้พวกเรางั้นเหรอ
それってオラたちと修行してくれるっちゅうことか？
ええ。
ครับ
そのためにわざわざここに来てもらったのです。二人にはこれからいくつかの課題を与えますから、
ก็ถึงได้พามาถึงที่นี่ไง จากนี้ไปจะมอบบททดสอบหลายๆอย่างให้กับคุณสองคน
それをクリアしていってください。
ให้พยายามผ่านมันไปให้ได้นะ
ちゃんとクリアしていけば、
ถ้าผ่านมันไปได้
あなたたちはそれはもうとってもパワーアップすることができますよ。
พวกคุณจะสามารถเพิ่มพลังได้อย่างเป็น โคตรเยอะเลยล่ะครับ
本当かそれ。
พูดจริงเหรอ
にわかには信じがたいな。
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยแฮะ
そもそもそんなことをしてお前に何の得がある。
ทำอย่างนั้นแล้วน่าจะได้อะไรขึ้นมาวะ
私に得とか損とか関係ありませんよ。
จะได้หรือเสียผลประโยชน์อะไรก็ไม่เกี่ยวข้องกับผมหรอก
重要なのは
สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าคุณสองคนอยากเก่งขึ้นหรือเปล่า
あなたが強くなりたいかどうか、ただ
มันก็เท่านั้นเอง
それだけなんです。
ならばさっき伝えた通りだ。
ถ้างั้น ก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้แหละ
サイヤ人が強さを求めるのは当然のこと。
ว่าการที่ชาวไซย่าต้องการที่จะเก่งขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา
よろしい。
ดีมาก
それでは修行を始めるとしましょ
ถ้างั้นก็จะเริ่มฝึกวิชากันเลยนะครับ
う。ですが、
แต่ว่าครั้งนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าวิชาลับ
今回のことはいわば裏技のようなもの。本当なら
จริงๆแล้วการที่มาพบกับพวกคุณที่นี่มันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะนะ
こうしてここであなたと会うこともおかしなことなんです。いいですか？
เรื่องแบบนั้นไม่มีปัญหานะครับ
そこのところはあまり深く考えないようにしてください。いいですね。
พยายามอย่าคิดมากเลย ตกลงนะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงแต่ก็เข้าใจละ
なんかよくわかんないけんど。わかった。
いいだろう。
ก็ได้
強くなれるのであれば気になどせん。
ถ้าจะเก่งขึ้นได้ จะยังไงก็ไม่สนใจหรอก
お二人には期待していますよ。
ผมคาดหวังในตัวคุณสองคนนะ
ぜひとも強くなって
เก่งขึ้นให้ได้
ビルス様の暇つぶしに付き合ってくださいね。
แล้วก็เป็นเพื่อนเล่นฆ่าเวลาให้ท่านบิวนะ
ビルス
ท่านบิวเหรอ
様？
おい、
เฮ้ย
今何と言った？
อะไรนะ ขออีกที
やってるね。
ฝึกอยู่สินะ อุ้ยหน้าคุ้นๆแหมผมจะเปิดคลิปอย่างเป็นทางการก็ยังไม่ได้เปิดเลย มาถึงก็คุยกันเต็มเลย
おや、
อ้าว
起きてらっしゃったんですか。
ตื่นอยู่แล้วครับ
ちょうどさっきね。
ตื่นเมื่อกี้อะนะ
ビルス。
บิว
ビル。
บิว คุ้นๆเหรอ
ビルス様だと？
ท่านบิวงั้นเหรอ
いやあ、ベジータ王子、
ไงเจ้าชายเบจิต้า
久しぶりだね。
ไม่เจอกันนานนะ
なぜあなたが？
ทำไมท่านถึง
ん？さっきウィスが言ってなかった？
เมื่อกี้วิทย์ไม่ได้บอกเหรอ
僕の暇つぶしに付き合ってほしいんだよね。
ว่าอยากให้เป็นเพื่อนเล่นฆ่าเวลาให้ฉันหน่อยนะ
暇つぶしだと？
ฆ่าเวลา
ですか？
งั้นเหรอ
この頃ちょっと運動不足気味でさ、
ระยะนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะดิ
少し体を動かそうと思ったんだよ。
ก็เลยกะจะขยับเนื้อขยับตัวซะบ้าง
いつもならウィスに相手をしてもらうんだけど、
ปกติให้วิทย์เป็นคู่ซ้อมให้
たまには趣向を変えるのもいい。
แต่นานๆทีก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง
ああ。
เจ้านี่คือ
こいつは。
おほん。こちらは
ท่านนี้คือท่านบิวเทพแห่งการทำลายล้างเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างที่เก่งที่สุดในจักรวาล
破壊神のビルス様。宇宙一強い破壊の神様です。
破壊の
เทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง
神？
その通り。とっても強いんだよ、僕は。
ฉันน่ะเก่งมากเลยนะ จริงเหรอ
本当かよ。じゃあさ、
งั้นมาแข่งกับผมหน่อยสิ
オラと試合してくれよ。
อยากจะเห็นพลังการทำลายล้างนั่นจังเลยนะ
その破壊神の力っちゅうのを見てみて。
バカ野郎、
เจ้าบ้า
なんてこと。
พูดอะไรอ่ะ
怖いもの知らずですね。
ไม่เคยกลัวอะไรเลยนะ
僕を前にそんなこと口にできるなんてね、面白いじゃないか。
กล้าพูดแบบนั้นต่อหน้าฉันเหรอ น่าสนุกดีนะ
まあ僕はその辺で昼寝してるから、
เอาเหอะ ฉันจะไปนอนกลางวันอยู่แถวนั้น
戦いたくなったら
ถ้าอยากสู้ด้วยเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้เลยนะ
いつでももっとも
ยังไงพลังระดับนายในตอนนี้ก็ทำให้ฉันพอใจไม่ได้หรอก
今の君程度じゃ僕は満足しない。ウィスにしっかり鍛えてもらって挑むことをお勧めするよ。
ขอแนะนำให้รับการฝึกจากวิทย์ให้เต็มที่ก่อนค่อยเข้ามาท้าฉันนะ
じゃないと
ไม่งั้นฉันอาจจะกำจัดนายหายไปในพริบตาเลยก็ได้
あっさり消してしまうかもしれないからね。
そんなに強いんか、ビルス様。
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอท่านบิวน่ะ
まあそんなわけで精一杯励むことだね。
เอาล่ะเพราะฉะนั้น พยายามให้เต็มที่นะ
ウィス、
วิทย์
あとは頼んだよ。
ที่เหลือฝากด้วยล่ะ
さて、
อ๋อยังไม่จบนะ
これで今のあなた方の状況はよくお分かりになったでしょう。ビルス様のために
<laughs> เท่านี้ก็รับรู้ถึงสถานการณ์ปัจจุบันของพวกคุณแล้วสินะ กรุณาเก่งขึ้นให้มากๆเพื่อท่านบิวด้วยนะครับ
どんどん強くなってくださいね。
強くなったらビルス様と戦えるんか。
ถ้าเก่งขึ้นจะได้สู้กับท่านบิวเหรอ
俺はワクワクしてきたぞ。
รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาซะแล้วดิ เบจิต้าดู ไม่กล้า
くそったれ。
เจ้าบ้าเอ้ยเก่งขึ้นมามันก็เป็นเรื่องที่ดี
強くなるのはいいが、それが奴のためだとは
แต่จะให้ทำเพื่อหมอนั่น
複雑な気分だ。
มันก็รู้สึกแปลกๆนะ เอาล่ะถ้างั้น
さあ、それでは早速
เรามาฝึกกันเลยนะ
修行を始めるとしましょうか。おのおの準備が整ったら
แต่ละคนเตรียมพร้อมเมื่อไหร่
私に声をかけてください。
ก็มาได้เลย
よし、
เอาล่ะ
一やってみっか。
ดัดไปโยไม่ใช่ผิดเรื่อง <laughs> เอาล่ะทุกคน ก็ขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการเลยนะครับ นี่คือ Dragon Ball Z Kakarot DLC การปลุกพลังครั้งใหม่ภาคแรกนะ โห อันนี้ผม ไป ต้องขอสารภาพว่าไปแอบลงเซฟมานะครับ <laughs> แอบลงเซฟมานะ แล้วยังไงเดี๋ยว เล่นเพื่อความสนุกนะครับ อย่าไปซีเรียส
よろしいですか？
เริ่มฝึกเลยทุกคน
さあ、頑張
ผมพร้อมละ แนะนำเวล5นะ ฝึกจี
私を倒すことを
แล้วเวลเรา 200นะ
と
เอ้ย
修行を終えることはできませんよ。攻撃の後は最も隙が生まれやすい一瞬。
อ้าว
攻撃後の姿勢や視線には十分に気をつけてください。
<laughs> ขอโทษนะทำไมเซฟผมมันมาเป็น ซุปเปอร์ไซย่า3อย่างงี้อะ ใช้ท่าไม้ตายเอาชนะให้ได้ ยังวะ อ้าว นี่เราจบกันแล้วเหรอ ไวโคตรไม่เร็วอะ
うん。どうな
へへ
いい、
うん。
よ。
それじゃ。
เรียนรู้หมัดไคโอเหนือขีดจำกัด
よし、よ。
นี่ผมตีทีเดียวตายเลยปะเนี่ย
さあ、ビルスマン。
อ๋อไม่นะ เอออย่างงี้นี่มันหน่อย
さすがは戦闘民族なだけはある。
ยื้อพลังคลื่นเต่า
状態を変化させるわけ。ま、それでも僕の求める強さには程遠いが。
<laughs> เฮียโคตรไวอ่ะ เฮีย เอาออกได้ไหมเนี่ย
ウィス、
はい、わかり、
僕は。
ไม่เลยโห
いい先もし、です、ですね。
เวอร์เกินไปหน่อยนี่ผมไปโหลด save ใครมาเล่นเนี่ย
その
เออ อุ๊ยอะไรอะ โกคูใช้หมัดไคโอได้แล้ว
おや、うむ、なら。
うわ
おほ、
ほんとか。
さて、次からこれまでの、まあ、とは休憩。
อ่าฮะ
うん。
เหมือนจะมีอาการให้พักอะไรกันด้วยเมื่อกี้
へへ、もっと強くなってビルス様を驚かしてやる。
อ้าวแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละทุกคนมาละมาละมาละ <laughs> ฝึกอะไรเนี่ย
さて、そろそろ修行を再開しましょうか。おや、そうですか。さて。
นี่ผมต้องกด
もっともっと修行して強くなってやる。
ฝึกอันไหนอะ ขั้นกลาง ฝึกวิชาทะลุขีดจำกัด เฮ้ย วันนี้มันมีแต่ part ฝึกวิชาเหรอ หนุกกันไหมเนี่ย
私を倒すくらいの気持ちで来ないと
นี่อ่ะทีเดียวตายเลยอ่ะ
修行を終えることはできませんよ。攻撃の後は最も隙が生まれやすい一瞬。
<laughs> ผมฝึกไปเลยฝึกไปเลยนี่ระดับนี้แล้ว โอ้โห
さて、
save โคตรโกงอ่ะผมบอกเลยดูดิ
今回の修行でどこまで強くなれますか。
<laughs> เฮีย
楽しみですね。
เฮียโคตรโกงอ่ะ
攻撃の後は最も隙が生まれやすい一瞬。
ทุกคนอย่าไปซีเรียสกันนะฮะ อย่าไปซีเรียสกันเลยนะฮะ <laughs> มาเสพเนื้อเรื่องกันเถอะนะนี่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 ต้องอย่างงี้กำลังมัน
さて、今回の修行でどこまで強くなれますか。
ใช่ไหม
楽しみですね。
อุ้ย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  เอาขอเอาคืน
攻撃の後は最も隙が生まれやすい一瞬。
โอ้ย ผมไม่ได้เล่นนานนะเล่นไงแล้วอ่ะ
攻撃後の姿勢や視線には
มันพุ่งไงแล้วอ่ะ
十分に気をつけてください。いきますよ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
むむ。
โอ้ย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  ขอโทษนะมันพุ่งเข้ายังไงละ โห โดนบ้างไหมอ่ะ
なるほど。これならば。
อุ้ยมีกินอะไรด้วย โหโอ้โห
こんなのはどうですか。
อืม
うわっと。
ทุกคนครับมันกดพุ่งไงแล้วผมไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ เล่นไม่เป็นแล้ว แล้วถ้าเราไม่ฝึกอันเนี้ย
復習も。
ขอโทษนะแล้วเราไป
さて、そろそろ修行を再開しましょうか。
อันนี้เลยได้ไหม เนี่ยเอาชนะวิทย์เนี่ย รางวัลซุปเปอร์ไซย่า
さあ、
เราก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
全力で攻めてください。
โหโคตรไว
攻撃の後は最も隙が生まれやすい一瞬。
終わった。
ไอ้หยังวะ
ほら、めちゃくちゃ疲れたぞ。
เราควรมี save ไหมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย <laughs> อืม
いい感じですよ。
ทำได้ดีเลยล่ะครับ
まだまだウイスさんには届かねえけんどな。
แต่ยังสู้คุณวิทย์ไม่ได้เลยนะ
おほほ、それは仕方ありません。
มันก็ช่วยไม่ได้อะนะ
ですが、
แต่ว่า
人の存在でここまで可能性を秘めているあなたは、
จากที่คุณเป็นมนุษย์แต่มีศักยภาพซ่อนเร้นอยู่ถึงขนาดนี้
実に珍しい存在です。
ไม่ได้หาง่ายๆเลยนะครับอ๋อใช่ครับผมลง save มาครับคุณวิทย์
この調子で成長していくことを期待しますよ。
<laughs> ผมคาดหวังว่าคุณจะมีพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ โอ้ยวิทย์อะไรกัน
あのさ、スーパーサイヤ人なら。
เออนี่ใช้เป็นซุปเปอร์ไซย่าตั้งนานแล้วนะ
おや、そうでしたか。
อ้าวงั้นเหรอ
ならば、
はは。
この調子で。
เออ แล้วเราเป็นได้ตั้งนานนะอ่ะมาซุปเปอร์ไซย่า2อีก
行くぞ、ウシさん。
นี่ตายเลยไหมเนี่ย
今回の修行でどこまで強くなれますか。楽しみですね。こんなのはどうでしょう。
เกือบนะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น
こんなのはどうでしょう。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
こんなのはどうでしょう。
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
えい。
มันกดกันตรงไหนวะ ไอเราก็ลืมมันนะเนี่ย <laughs> มันกดกันยังไงอะไรวะทุกคน โอ้โหกูลืมปุ่มหมดทุกอันเลยเว้ยเฮ้ย
こんなのはどうでしょう。ここまでとしましょう。よく頑張りましたね。
แลกไปเลย
でも勝つぞ。俺は強くなってるって。
เอ๊ะรู้เลยว่าตัวเองเก่งขึ้นอะ อยู่แล้ว
やるじゃありませんか。
ไม่เลวเลยนี่ครับ
いい
นี่ข้ามเลยนะครับน่าจะได้ซูเปอร์ไซย่า 2
感じですよ。
あのさ。
เห็นไหม
おや、そう。
โถวิท
はは。
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
サンキューな、ウィスさん。この調子で。
ซุปเปอร์ไซย่า3มา
ほう、少しだけ遊んでさせて。初めて会った
นี่
時に比べて随分と動きに無駄が少なく、それに一撃一撃が重くなってい
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮนชิน
それそれ
ไม่ เรียบร้อย
とはいえ、この私の動きについてこられていますね。
โดนพลังหัวทองพี่ไปไอ้น้อง
このまま最後まで残ることができれば、ビルス様もお喜びになるでしょう。
ผม จะได้เป็น ซุปเปอร์ไซย่าก็อดตอนไหน
うむ、素
อืม
晴らしい成長。
あのさ、
おや、そう。
ウィスさんの
感じ、その証拠に。
อือหือ อะไรอ่ะ
ビルス
ท่านบิว หรือว่าท่านอยากรู้ว่าโกคูมีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วจน
もしかして悟空さんの成長が気になって。
冗談はよ。
นอนไม่หลับงั้นเหรอ
そうです。
で、
わかるんか？
まあしかし。
ええ、悟空さん。
よし、
ถ้างั้นก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดเลย
それじゃさっさと
スーパーサイヤ人ゴッド？
ซุปเปอร์ไซย่าก็อดเหรอ
なんだ、説明してなかったのか、ウィス。
อ้าว ไม่ได้อธิบายให้ฟังเหรอเวท
スーパーサイヤ人ゴッドとは、
ซุปเปอร์ไซย่าก็อดคือเทพเจ้าไซย่าที่เกิดขึ้นมาอย่างชั่วคราวจากชาวไซย่าผู้มีจิตคุณธรรมทั้ง6 คน
6人の正しい心を持つサイヤ人によって一時的に生み出されるサイヤ人。つまり、悟空さんとあと5人のサイヤ人がいれば、
หมายถึงว่า ถ้ามีคุณโกคูกับชาวไซย่าอีก5 คนก็จะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดได้
スーパーサイヤ人ゴッドになれると。
5人も？
5คนเลยเหรอ
それについては、
なんそれにしても
จัดการได้ด้วย
あなたが望むなら、今すぐにでも
โอ้ย เอาดิซุปเปอร์ไซย่าก็อด
わかりました。それでは。
เราก็ยังไม่มีท่าซุปเปอร์ไซย่าก็อดเลย โหมากันเต็มเลย ทั้งจากอนาคต โกคูก็ได้เป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อด ไม่เห็นเหมือนอนิเมะซุปเปอร์ไซย่าอะไรดราก้อนบอล อะไรภาคซุปเปอร์อะ โอ้ย หัวแดง
これがスーパーサイヤ人ゴッド。
นี่เหรอ ซุปเปอร์ไซย่าก็อดอ่ะ อืม
<laughs> 待っていたよ、
รอเวลานี้มานานเลย
この時を。
待たせちまって悪かったな、ビルス様。
ขอโทษที่ทำให้รอนะท่านบิว แต่เท่านี้ก็น่าจะสู้กับท่านได้อย่างเต็มที่แล้ว
けど、これで思いっきり戦うことができるぞ。
本格的な運動は実に久しぶりだ。
ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเอาจริงเอาจังมานานเลย
少々力のコントロールが甘くなるかもしれん。
อาจจะควบคุมพลังไม่ได้ดั่งใจก็ได้
コロッと殺してしまったら
ถ้าเผลอฆ่านายไปก็ขอโทษด้วยละกันนะ
すまんな。
大丈夫だ。
ไม่เป็นไรหรอก
今のオラはそんな簡単にやられたりしねえ。
แค่ในตอนนี้ไม่ถูกเล่นงานได้ง่ายหรอก ใช่เพราะผมลง save มาแล้ว
はあ、
แต่ save ไม่มีซูเปอร์ไซย่าก็อดนะ
その自信と度胸は認めてやる。
<laughs>
だが、
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพลังที่แท้จริงจะเป็นยังไงนะ
肝心の実力はどうかな。せっかくゴッドになったんだ。
อุตส่าห์เป็นก๊อตทั้งทีอย่าทำให้ผิดหวังอ่ะ
がっかりさせるなよ。
ああ、
อืม
行くぞ、ビルス様。
ลุยเถอะนะท่านบิว
せいぜい楽しませてくれよ、
ทำให้สนุกเต็มที่แล้วกัน
孫悟空。
โกคู ท่านบิวเวลเท่าไหร่ เวล100เองเหรอ อย่างว่าง่ายไปดิ
こんな世界があったなんてよ。
อุ้ย
うめえ。
โอ้ยเดี๋ยว
その力、ウイスに鍛えられて随分と動きるように。
มา ยังเจ็บ ยังเจ็บเลย
もっと時間が必要だと思った。思った以上に早かったんで、ちょっと驚いた。
เอ้ย แกหาวใส่ด้วยอะ
仕留め。消し止め。
โอ้ เออ
これはどうかな。破壊。
เอ้ยหลบ แบบดิจิมอน
調子に乗るんじゃないぞ。
นี่แหละ
調子に乗るんじゃないぞ。
ยังโอ้ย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  ไม่เป็นไรเลย ไม่ เลือดไม่ลดหรอ เอ้ยไม่ลดจริง
戯れはここまで。
เลิกเล่นกันเท่านี้แหละ อุ้ยมาเรียบร้อย อี เต็ม หน้า มันจะมีคัตซีนป่ะนี่ อู้ อลังการล้านแปด โหโอ้โหเวอร์เวอร์ อ๋อถึงว่า รอ cutscene นี่เอง มาดูเล่นง่ายไปเนาะ <laughs> หรือว่าผมตั้งค่าเล่นแบบง่ายไปด้วยวะ นั่นเลยไม่เป็นไรทุกคน
やるじゃない。
เอาเป็นว่าเราเสพเนื้อเรื่องนะครับไม่เร็วเลยดีกว่า โอ้กลับมาแล้ว
本当に久しぶりだよ。
ไม่ได้เจอคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วเลยจริง
僕を相手にここまで戦えるやつに会えたのは。
คนที่สามารถสู้กับฉันได้ถึงขนาดนี้นะ
しかも
แถมยังได้พลังซุปเปอร์ไซย่าก็อดมาในระยะเวลาที่สั้นขนาดนี้
スーパーサイヤ人ゴッドの力を短時間で自分のものにするとは。本当に面白いやつだ。
นายนี่น่าสนใจจริงๆเชียว
スーパーサイヤ人ゴッドになれるようになったということは、
แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดได้ก็แปลว่า คุณก็จะได้สัมผัสถึงส่วนหนึ่งของพระเจ้าแล้ว
あなたも神の一端に触れることになります。むやみやたらと振り回していい力ではありませんが、
มันไม่ได้ใช้พลังที่จะเอาไปใช้พร่ำเพรื่อ
あなたなら
แต่สำหรับคุณคงไม่ต้องห่วง
大丈夫でしょう。そういうことで
ก็ตกลงตามนี้นะครับท่านบิว
いいんですよね、ビルス様。
いずれ
สักวันหนึ่ง
お前の力が僕の役に立つ時が来る。
จะถึงเวลาที่พลังของนายจะมีประโยชน์กับฉัน
その時までせいぜい力をつけておくことだな。
พยายามอย่าเพิ่มพลังให้ได้มากที่สุดจนกว่าจะถึงเวลานั้นล่ะ
期待を裏切るんじゃないぞ。
จะทำให้ผิดหวังนะ
あがとな、ビル様。
ขอบคุณนะครับท่านบิล เฮ้ย
これで修行は終わりですね。
เท่านี้ก็สิ้นสุด การฝึกวิชาแล้วนะ
お疲れ様でした。
คงเหนื่อยน่าดูเลยนะครับ
私もなかなか楽しい時間を過ごせましたよ。
ผมเองก็จะสนุกไปกับคุณเหมือนกัน
あ、そうだ。
อ๋อ เออใช่
あのさ、ウシさん。
นี่คุณวิทย์
また修行したくなったら、
ถ้าฉันอยากฝึกวิชาอีกจะช่วยเป็นคู่ซ้อมให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
オラの相手してくんねえかな。
ほう。
ウィスさんとの修行はすんげえ力つくしよ。
การฝึกวิชาของคุณวิทย์ช่วยเพิ่มพลังให้ฉันได้มากเลย
だから、
เพราะงั้น
頼むよ。
ขอร้องแล้วนะ คิดหนักเลย
ま、いいでしょ
ก็ได้ครับ
う。ビルス様の相手をしてくれましたし、
คุณเป็นคู่ต่อสู้ให้ท่านบิวแล้ว ก็จะตอบแทนให้เป็นพิเศษเลยแหละ
特別サービスですよ。
やったー、あがとな。
ขอบคุณมากนะ ว้าว สามารถเรียนรู้พลังคลื่นเต่าก๊อตได้แล้ว อันนี้จบแล้วเหรอ ทุกคนอันนี้คือจบแล้วเหรอครับ เหมือนจะใช่นะ <laughs> จริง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  <laughs> แหม part เดียวเลยทุกคนงั้นเดี๋ยว part หน้าก็ต่อเป็นของ part 2ของการปลุกพลังเลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายจ้า